อยู่อยู่ใจก็ตึกตักก็เพราะเธอน่ะน่ารักอยู่อยู่อยู่กันสักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่อยู่ก็มาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อย ลวดลายร้อนแรงเธอแสงให้ทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเจอ โยกทีย้ายทีเล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกอย่ารู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหนมาเล่นไม่ใช่ฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง ทำไมต้องมาอายล่ะ ก็แค่อยากรู้จังหวะแต่เขาจับได้ไหมล่ะ ก็แค่ขอจับจังหวะ But you know I want คิดเหมือนกันนะปะล่ะส่งสัญญาณให้รับทราบได้ป่ะ
เป็นแค่หนึ่งคนนี้ ที่รู้ดีกับหนทางของใจ เป็นแค่หนึ่งคนนี้ ที่รู้ตัวว่าไม่ดีเหมือนใคร อยู่กับความเป็นจริง กับสิ่งที่เป็นไป เธอก็หนึ่งคนนั้น ที่หวังดีให้ฉันเป็นเหมือนใคร เธอก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราจะเหมือนไกลแสนไกล ที่สุดต้องลากัน เจ็บปวดแต่จำใจ ขอบคุณที่ ครั้งหนึ่งเคยผูกพันได้ร่วมทางกัน จนสุดหนทาง จากกันวันนี้เธอคงผิดหวังแต่ดีกว่าต้องทรมานกับสิ่งที่ฉันเป็น ที่สุดต้องลากัน เจ็บปวดแต่จำใจ ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยผูกพันได้ร่วมทางกัน จนสุดหนทาง จากกันวันนี้เธอคงผิดหวังแต่ดีกว่าต้องทรมานกับสิ่งที่ฉันเป็นขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยผูกพันได้ร่วมทางกัน จนสุดหนทาง จากกันวันนี้เธอคงผิดหวังแต่ดีกว่าต้องทรมานกับสิ่งที่ฉันเป็น
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป Da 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 da. Yeah. Da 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 da. Da ba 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 ba. Oh. Da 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 da. Yeah. Yeah.
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป